สวัสดีครับเพื่อนผมกฤติสันนะครับวันนี้ไปเล่นกันต่อนะครับกับเกม Line Ranger นะครับเราไปเลยนะครับ ก็ฉลองเลยนะครับวันนี้นะครับข้าวเย็นไม่ต้องกงไม่ต้องกินกันแล้วนะครับ <laughs> มาเวลานี้นะครับ แต่จริงผมกินแล้วนะครับข้าวเย็นนะครับ ก็ไม่เชิงกินหรอกก็กินเป็นข้าวบ่ายนะครับก็ประมาณนั้นแหละนะครับ โอเค <coughs> มาแล้วนะครับ วันนี้ก็ไปด่านต่อไปนะครับกับ386นะครับน่าจะใช่นะวันนี้ สวัสดีครับทุกคนนะครับมาแล้วนะครับ ZXC นะครับก็เจอบ่อยนะคนนี้นะครับ TV นะครับ เย้ <laughs> โอเคนะครับดีมากนะครับก็ไปอันหมอกสีเขียวต่อนะครับเรานะครับ วันนี้มีอะไรมากนะครับวันนี้ผมก็ไปดูตัวใหม่ของผมก่อนนะครับซึ่งผมก็ตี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 มาแล้วก็ได้มานะครับมันก็ไม่เชิงตัวใหม่หรอกนะ ก็เป็นตัวที่ได้ใหม่นะไม่ตัวใหม่นะก็ตัวเก่านั่นแหละนะครับ ดู แม้ได้มาเยอะเลยนะ เราไปหา จัดไปเรื่อยๆนะครับ แบบงงมากนะครับวันนี้นะครับก็คือเปิดได้2ครั้งเลยรวดเดียวเลยนะครับผมงงมากเลย <laughs> ผมเลยงงนะแต่ไม่เป็นไรนะครับยังไม่ใช้เหมือนเดิมนะไอตัวนี้นะครับชาลีนะครับจริงก็ดีนะชาลี เป็นตัว เกราะนะครับ วันนี้ไปทำอะไรกันนะครับก็รอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปลุย386กันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นก็ไปกิวกันก่อนแป๊บนึงนะครับ วันนี้ผมก็เคลียร์ไปหมดทุกอย่างแล้วนะครับทั้ง PVP ทั้ง Arena นะครับก็เคลียร์กันหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ไปตีกิวซะก่อนนะครับถ้ามี เกลี้ยงไหมหายเกลี้ยงนะครับตอนนี้ที่ตีกิวไม่พอนะเมื่อไหร่ดัน7ดัน8จะมาทีนะครับ ก็ไม่พอนะครับ คือมันออกมาแล้วจะตายหมดอะ <laughs> ผมไม่ได้ตีมาหลายวันแล้วนะครับ reject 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 นะครับ reject นะครับ คิม reject นะครับบอมซาซ่านะครับผม มีเพื่อนๆไว้นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวมันน่าจะมี guild war มาเร็วๆนี้นะครับก็เอาไว้ตอนนั้นแหละนะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งมากหรอกนะครับถ้าเทียบเพื่อนๆที่ผมมีนะครับ <laughs> ประมาณนั้นแหละนะครับ ตัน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  ตัวนี้ดีไหม ไม่เอาเดี๋ยว อันนี้คนนี้เอานะครับคนนี้ โอ้คนนี้แน่นอนนะครับ โอเคแล้วนะครับวันนี้นะครับก็ไปลุยกันนะครับตอนนี้คนก็เริ่มเข้ามา20กว่าคนแล้วนะครับเรา เอ้ยผมไม่เทพหรอกนะครับในกิวมีคนเทพผมเยอะนะครับ <laughs> โอเคลุยเลยเราครับ โคโค่คุก โอเคนะวันนี้ก็386นะครับมีคนติดหรือเปล่านะครับ น้องบูมเด็กบ้องนะครับมี <laughs> ติดอยู่คนหนึ่งนะครับอ่านชื่อเราให้ไปซะหน่อยนะครับน้องบูมเด็กบ้องนะครับ ไม่ยากอะไรหรอกครับดูแล้ว ต้องเล่นแบบไม่ตีป้อมก่อนนะว่าจะชนะได้หรือเปล่านะนั่นคือสำคัญที่สุดนะครับ ถ้าไม่ได้จริงค่อยตีป้อมนะครับเรานะไปเลย โอ้โหด่านนี้ไกลเว้ย ไกลเลยนะ ใส่ท่าโอ้โหโดนตีทีปิวโดนทีตีปิว วิ่งมาสิครับพี่ สัวไปโอ้โหสเปซไกลเหมือนกันเว้ย ฟีดไปเอาเพื่อนมานะครับ ที่สำคัญต้องมีสมอนะครับสมอเรือนะสำคัญมากนะ บางคนอาจจะคิดว่าไม่สำคัญนะสมอเรือนะผมเน้นตลอดนะครับ โอ้ สวยไหมวะ ใช้เวทครับนั่นแหละนะครับผมรอท่านี้อยู่นะครับ โอเคโอเค ตัวชนเรา โล่ไปก่อนครับโอ้โหชนไม่ไหวครับ สะสมกำลังก่อนนะครับเรา สู้ได้แน่นะครับ เรียบร้อยแล้วสู้ได้แล้วนะ ตุ้ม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  โอเค สบายสบายกองกำลังเราโอ้โห กองกำลังอันดุร้ายของเรานะมาแล้ว เสียงแรงมากเลยแป๊บนึงเบา มันจะได้มาสกินน้ำศัตรูอ่อนๆนะครับตอนนี้ยังไม่มีตัวใหม่ใช่ป่ะเมื่อกี้ลืมดูนะครับ ยังเป็น2ตัวเดิมอยู่นะครับ ต้ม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  ศัตรูมันก็ถึกอยู่นะ ถึกมากด้วยนะครับ ดูทีมเราต้มเรียบร้อยนะครับ Yeah โอเคชนะไปแล้วนะครับ ตูดตูดตูด Blizzard ไปด่านต่อไปนะครับ เย้ เต้นโอเคนะครับวันนี้นะครับโอ้สบายแล้วสบายนะครับผมก็เก็บเงินต่อไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็5.6 ล้านแล้วนะครับ ผมคิดว่านะครับมันต้องใช้ทำอะไรสักอย่างแน่ๆนะครับเงินนะครับ โอเคนะครับ PVP ต่อนะครับเรา ช่วงนี้ก็เก็บหลายๆอย่างไปนะครับ ไปเรา PVP สัก2รอบนะครับเรานะครับ รับเข้านะครับแต่ว่าต้องตัวดีนะครับผมนะครับสำหรับผมรับเข้าทุกคนนะครับแต่ว่าต้องตัวดีต้อง master กว่า master ขึ้นอ่ะผมจะรับเข้าแล้วแต่ว่าต้องตัวดีพอนะครับ โอ้ทำไมศัตรูเยอะจัง อ๋อโดนอะไรไม่รู้ อ้อยอ้อยเจ็บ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 นะเฟ้ย โอ้ เอาบ้างวะ มาดิ อันนี้ใครอยากจะรู้ได้ใครเป็นใคร ถัดมา ไปตายซะ โอ้โหโดนฟรี โอ้โห ใส่หัวไปเมเทโอลงนะครับ ต้ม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 จังหวะได้นะครับรอบนี้นะครับสบายชนะแน่นอนครับ เอ๊ะ เหลืองๆดิพวกเราหมดนะครับฮ่าฮ่าฮ่านั่นเองครับสบายสบายนะครับ Yeah มีแต่คนงงนะครับเล่นกี่ปีครับเก็บเงินตั้งเยอะ <laughs> เงินเท่านี้ไม่เยอะแล้วนะครับเงินเท่านี้ไม่เยอะแล้วนะครับ ที่จริงถ้าใช้แป๊บเดียวหมดนะเพราะผมยังอัปเกรดไม่เต็มนะครับ แล้วเหลือหลายๆอย่างที่ผมอัปเกรดไม่เต็มนะครับนี่ดูสิ นี่ครับ Max Limit ก็ยังไม่ได้อัพนะครับ ยิ่งฐานนี้ไม่ได้อัพใหญ่เลยนะ Power HP นะ ถ้าใช้เงินนี่หมดเลยนะครับหมดแน่ๆนะ เดี๋ยวเก็บไว้ดูก่อนนะว่าจะใช้ทำอะไรนะครับเงินนะครับตอนที่แลบมานะครับแลบตรงนี้นะเผื่อได้ต้องใช้เงินเยอะนะครับแลบ เผื่อจับทีนึงเงี้ยแทนซูเปอร์เรียวนาด7ดาวเงี้ยต้องใช้เงิน1ล้านเงี้ยผมก็เลยต้อง เก็บไว้ก่อนนะครับเผื่อนะครับ โอเค ไปดูนะครับ Special State เหลืออะไรมั่งนะครับ เมื่อกี้ก็เพิ่งตื่นนอนมานะครับเวลานอนตอนบ่ายนะครับโอ้ นอนอิ่มมากนะครับอร่อยมากนะครับเมื่อกี้นะครับ ผมก็จัดการไปหมดแล้วครับปกติผมจะเล่นด่านในพวกนี้แหละนะครับพวกที่มันมีโอกาสได้ซูเปอร์เรียวนาดนะครับ แล้วก็ <coughs> ตัว8ดาวนะครับที่ผมอยากได้นะพวกตัวนี้นะที่จริงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกดูๆแล้วเนี่ย Increase Attack Speed 400% นะก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่เอาไว้ลุย ใช้ตีป้อมได้ปะ ไม่ได้นะครับตัวนี้ป้อมตัวนี้ตีป้อมไม่ได้นะครับ เพราะมันตีช้ามากครับตัวนี้ ใช้เป็นตัวตีป้อมไม่ได้นะ ดูๆแล้วนะครับผมว่ามันตีช้าเกินไป ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้น่าจะดีอยู่นะ ถ้ามันเพิ่มอะไรมั่ง วิ่งเร็วตีเร็วนะครับ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ <coughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เพชรเยอะนะครับรอบนี้นะครับก็เก็บไว้นะครับเดือนหน้านะครับเพราะว่าผมรอไอ้แลบนะเผื่อต้องใช้นะครับก็เลยก็ต้องตื่นเต้นมากนะครับกับแลบว่ามันแลบมันจะมีอะไรนะครับเพราะมันบอกว่ามันสามารถ ที่จะ ทำให้เราแปลงร่างได้นะครับทำให้ตัวเรนเจอร์ของเราแปลงร่างได้อย่างง่ายดายนะครับผมไม่แน่ใจนะครับผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับรอนะครับ อะไรแชทไม่เด้งต่างหากคืออะไรนะครับไม่รู้นะครับตีคนญี่ปุ่นก่อนนะครับตอนนี้กำลังแค้นนะครับ <laughs> เพราะวันเล่นะครับไอ้บ้าเอ้ยลืมเอาวิลสันมานะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร กำลังแค้นนะครับตอนนี้นะแต่ก็ที่จริงก็ไม่มีอะไรมากนะมันก็เป็นกีฬาชนิดหนึ่งเราอย่าไปซีเรียสมากนะบางทีนะครับ ผมพูดจริงๆนะครับอย่าไปซีเรียสมากนะ บางคนอาจจะแบบซีเรียสมากนะครับ เพราะญี่ปุ่นนะครับ โอ้โหโดนฟรีก่อนนะครับ โอ้โดนอะไรไม่รู้โดนอะไรไม่รู้ตายเป็นแผล โอ้โห แบบนี้สวยมากเลยนะครับ ตัวศัตรูติดถึงฐานนี่ ตายเป็นเบื่อเอาให้หมด มาก ญี่ปุ่นเหรอแก แขนมากตอนนี้นะครับแขนมาก แถมมิสไซล์ไปดอกเปี้ยผม เหลืองๆนี่พวกเราหมดนะครับ yes นะครับ อวตารสตาร์เล่นตอนไหนนะครับ อวตารสตาร์ก็เล่นไปเรื่อยๆแล้วนะครับผมก็ไม่มีเวลาที่แบบกำหนดเจาะจงนะครับว่าจะเล่นตอนไหนกินน้ำแป๊บนะครับ อ้าวเจอคนสิงคโปร์แล้วมึงเอาซะหน่อยนะครับ <laughs> ไปเราวินสันนะครับจัดไปนะครับ คนสิงคโปร์แล้ว99มันจะสู้ได้ปะ ลองดูก่อน โอ้โดนฟีดก่อนเลยนะครับ ตายเลย โอ้โดนฟีดก่อนนะ ไม่เข้าข้างเท่าไหร่เลยนะครับตอนนี้นะ <laughs> ดูท่าไม่ดีแล้วตอนนี้ ลุมก่อนนับลุมมันโอ้โหตายเลยแบบนี้ไปไกลเลยแบบนี้ โดนคืนเลยแบบนี้ โอ้โหแพ้เลยเนี่ยแบบเนี้ย โอ้แพ้เลย โอ้แพ้เลย คิดผิดนะครับคิดผิดนะครับคิดผิดจริงๆครับโอ้แพ้เลยนะครับ โอ้โห อีกสัก2รอบนะครับเดี๋ยวหมดแล้วนะครับคนไทยไม่ตีกันนะครับคนไทยรักกันนะรักใคร่สามัคคีไปตีคนจีนต่อนะครับ คนจีนคนนี้นะครับ ใช้แค่5ตัวเองเหรอ5ตัวนี้ก็ระวังนะครับบางทีนะสู้ไม่ได้ก็ได้นะครับ คนจีนนะไอ้จอมปลอมนะอันนี้อย่าด่าเขานะบางทีเขาอาจจะไม่จอมปลอมก็ได้นะ อย่าคิดไปก่อนคิดไปไกลนะครับ เออ มา โดนทุกอย่างแล้วตอนนี้เรา เอามั่งวะ โอเค ตูมตอนนี้แบบ missile แบบมันไม่แรงเลยไม่มีความแรงเลยนะครับไม่มีความแรงเลยเพราะว่าถ้าลดพลังของ missile เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ยังจะดีนะ อันนี้คือแบบไม่ลดอะไรเลยนะครับ ไปทะลุไปแล้วนะครับ กองทัพเราทะลุไปแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับต้ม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 นะครับสบายนะครับ <laughs>
<laughs>
โอเคนะครับสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับรอบนี้นะครับเรานะครับ โอ้โหสุดรอบสุดท้ายนะครับต้องย่ำเจแปนให้ได้นะครับแต่ว่าดูแล้วโอ้โห ดูว่าคนของเขามีเยอะมากนะครับโดยเฉพาะมงนะครับ140นะครับผมกลัวแล้วเพราะว่ามันวิ่งไวนะครับมงนะครับ ลองดูนะครับ ไม่ลองไม่รู้นะครับ ป๊อปปิ้นมาช่วยหน่อย ฮึบฮึบฮึบ โอ้ป๊อปปิ้นใช้ท่า sleep อะโคตรชอบอะโอ้ sleep กันหลายตัวเลยเว้ย เออใส่นั่นแหละท่านี้ดีมากลูกติดกันเป็นแนวติดเป็นแถวนะครับสบายเลยแบบนี้ บาย ใส่คืนบ้างวะ ไปแล้ววิ่ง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  ยิง missile ไปตูม ทีนะครับขอทีนะครับ บุกถึงหน้าฐานแล้วครับพี่ โอเคยิงไปโอ้โอ้มี stun มาช่วยมี stun มาช่วย โอ้โหใช้ของหรือ โดน freeze ด้วยนะครับ กองกำลังเราตายหมดเลยนะ เราต้องระวังมากนะครับตอนนี้นะครับ ต้องรีบกำจัดมันนะครับ เออนั่นแหละดูนัดลงแล้วพอใช้ได้นะครับมีซ้ายไปต่อนะครับตูม โอ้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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคโอเค yes ครับโค่นญี่ปุ่นไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงนี้แคนนะครับ เห็นแล้วเครียดนะครับยิ่งดูยิ่งเครียดนะครับ โอเคนะครับก็ขอบคุณมากนะที่ชมนะครับวันนี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ Line Ranger นะครับเดี๋ยวไป Cat Battle ต่อนะครับอะไร The Battle Cat ต่อนะครับ The Battle Cat ผมใกล้หมด เวอร์หนึ่งแล้วนะครับก็แป๊บหนึ่งนะครับ Chapter 1 Chapter 1นะครับ โอเคขอบคุณมากจริงๆนะครับก็เจอกันใหม่ในดูข้างหน้านะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้อง มีอะไรจะพิมพ์ก็พิมพ์ตอนนี้แหละนะครับหาผมได้นะครับตอนนี้ให้เวลา2นาทีนะครับ เล่นคุกกี้รันถ่ายทอดสดแล้วคุยกันไม่ได้เข้านานมากแล้วนะครับ ไม่รู้เป็นยังไงแล้วนะครับ ผมยังใช้คนที่อัดป้อมอยู่นะเพราะว่ามันก็ยังดีอยู่เหมือนเดิมมันไม่ได้เลวร้ายอะไรเลยนะมันก็ยังดีเหมือนเดิมนะครับเขาใช้คนนี้ตัวนี้แหละอัดป้อมนะครับตลอดนะครับ อะไรเนี่ย ฮู Seven Knights Seven Knights ไว้คราวหน้านะครับ Seven Knights ไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตมากนะผม ไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตมากนะครับ โอเค สนุกนะครับเกมนี้นะครับ ผมมีแฟนหรือยังนะครับ อันนี้ไม่ขอไม่ตอบแล้วกันนะครับ ฮะ ฮะ คือนะครับ <laughs> โอเคนะครับก็เจอกันใหม่นะครับในวิดีโอข้างหน้านะครับ กับผมกฤติสันนะครับ and I will see you again ครับ in the next video นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับเพื่อนๆ อีก10นาทีครับ เจอกัน Battle Cat นะครับ บ๊ายบาย